สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับป้านิดอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้านิดจะมาแนะนำเครื่องต้มไข่นะคะ ซึ่งป้านิดสั่งผ่านเว็บไซต์ Amazon มานะคะ ในราคา สิบสาม เหรียญค่ะทุกคน ในกล่องเขาก็จะแถมมาด้วย สาม อย่างนะคะ คัพตวงแล้วก็คัพตุ๋นแล้วก็คัพไข่ดาวค่ะ มีปุ่มใช้งานแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ ในตัวเครื่องก็สามารถต้มไข่ได้ เจ็ด ฟองค่ะ เครื่องเล็กกระทัดรัดค่ะ น้ำหนักเบาด้วยกันเพื่อน เราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะตวงนะคะ น้ำลงไปค่ะ ในคัพตวงก็มีสามารถตวงสามารถต้มไข่ได้ สาม ระดับค่ะ คือสุกน้อยสุกกลางแล้วก็สุกมากค่ะ วันนี้ป้านิดก็จะต้มแบบสุกมากค่ะ ในส่วนด้านล่างของคัพก็จะมีที่เจาะไข่ค่ะ เพื่อที่จะช่วยระบายอากาศเวลาเราต้มไข่จะได้ไม่ระเบิด เวลาเจาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอารูระบายอากาศนั้นไว้ด้านบนค่ะ ตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ในการทำงานของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีแค่ปุ่มเดียวค่ะ เป็นปุ่มตัดไฟอัตโนมัติค่ะ เมื่อไข่สุกหรือน้ำแห้งลงนะคะ ไม่ว่าเราจะต้มไข่ในระดับไหน เครื่องก็จะตัดเองโดยอัตโนมัติค่ะ ถึงแม้ตัวเครื่องจะตัดไฟอัตโนมัตินะคะ แต่ตัวเครื่องยังส่งสัญญาณเพื่อเตือนให้เราทราบว่าไข่ที่เราต้มนั้นสุกแล้วค่ะ แล้วก็ให้เราทำการปิดสวิตช์เองค่ะ ในขณะที่เครื่องทำงานนะคะ เราก็สามารถทำนู่นนี่นั่นได้ภายใน ห้า นาทีค่ะ ไข่ก็จะสุกพอดี อันนี้ก็จะเป็นถาดหลุมที่เขาแถมมาให้ด้วยนะคะ ก็จะเราสามารถที่จะทำเป็นไข่ดาวไข่ตุ๋นได้ค่ะ มาดูผลงานที่เราต้มไข่ด้วยเครื่องนี้กันค่ะไข่ก็จะปอกได้ง่ายค่ะ มาดูด้านในกันก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ป้านิดเลือกต้มแบบสุกเต็มที่นะคะ วิธีทำความสะอาดก็ง่ายค่ะ เพียงเราใช้เปเปอร์ทาวน์นะคะ หรือผ้าชุบน้ำมันหมาดแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดค่ะ ส่วนถาดก็ใช้ล้างน้ำปกติค่ะ เพื่อนๆแม่บ้านท่านใดที่ชอบเมนูไข่นะคะ หรือว่ามีคุณน้องคุณหนูที่ชอบทานไข่นะคะ ก็ลองจัดซื้อจัดหามาไว้ที่บ้านกันได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ของดีจึงบอกต่อค่ะ